สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องตอนเที่ยงๆครับ มื้อนี้พามาเลาะครับ แถวอำเภอสว่างแดนดินเฮาเอ้ยบ่แม่นอำเภอสว่างนี่ครับแถวไอ้อำเภอส่องดาวเฮาครับ แต่แต่ว่าก็ใกล้ๆอ่าส่องดาวล่ะครับ ก็เลยแวะมาหาเลาะเบิ่งนั่นเบิ่งนี่มีวิวครับ นี่สวยงามพี่น้อง ก็เลย search เข้ามานี่ครับชื่อร้าน แฮปปี้ ฮิปปี้ครับบ่แม่นแฮปปี้ฮิปปี้ฟาร์มครับ เป็นสไตล์คาวบอยเด้อพี่น้องเด้อผมบ่น่าเชื่อว่า บ้านเฮาแถวบ้านเฮาครับอำเภอส่องดาวเฮานี่สิมี สิมีคาเฟ่น้อยๆนี่ครับสไตล์ สไตล์คาวบอยครับ ผมเห็นแต่ อ่า ตอนอยู่เมืองนอกนะครับ เห็นแต่แถว อ่าลาสเวกัสแถวไอ้พวกนั้นพวกนั้นแหละครับ แถวไอ้ แต่เป็นบ้านเฮากับแถวโคราชแถวนี้ครับบ่น่าเชื่อว่า บ้านเฮาสิมี สิมีคาเฟ่สไตล์นี้ครับ เมื่อกี้นะครับ เฮ็ดสไตล์แบบเพิ่นเฮ็ดเพิ่นอยู่ที่ของเพิ่นเองครับ เนี่ยครับ ผมสอบถามเพิ่นแล้วครับเมื่อกี้นี่ ว่ามันเป็นที่เพิ่นเอง เพิ่นเกิดไอเดียนะครับ ออกแนวแบบ คาวบอยศิลปะก็มีม้ามีหยังพร้อมครับพี่น้อง สบาย เขามากันนี่เห็นไหมครับเขามาพอดีเพิ่นมีลูกค้า มีลูกค้าโต๊ะ จองครับส่วนมากเป็น ไว้ทำงานครับผม ก็เป็นอาหารเพิ่นกับสเต็กแหละครับ ที่ผมไปนั่งเบิ้งแล้วเมื่อกี้นี่ ครับก็มีมาแล้วพาย่างเข้าไปเบิ้ง ข้างในนะครับ ว่าเจ้าของเพิ่น สไตล์เจ้าของเพิ่นเนี่ยครับ ฮิปปี้ฟาร์มนะครับสไตล์เบื้องการตกแต่งนะครับง่ายๆเลยพี่น้องนี่สมงสะพานนี่ เอาไม้เอาไม้เก่าครับเอาไม้เก่าเฮ็ด แต่มีมานะครับ ผู้ใดอยาก ไปอยากมากับแวะเขามาเบิ่งได้ครับนี่ ตรงเป็นซุ้มนี่เพิ่นก็เฮ็ดง่ายๆเลยพี่น้องเพิ่นเน้นเพิ่นเน้นศิลปะเพิ่นเน้นศิลปะครับเป็นจินตนาการเป็นงานจินตนาการนี่ครับ เป็นงานไม้เอาไม้เก่ามาเฮ็ดครับ เนี่ย พอดีเพิ่นมีกลุ่มอาจารย์เพิ่นนะครับ มาถ่าย ตรงนี้สวยครับ ตรงวิววิวก็สวย เบิ่งเบิ่งมุมหน้าบาร์ครับเดี๋ยวพาเข้าไปเบิ่งหน้าบาร์ครับ นี่คลาสสิกดีครับ นี่ก็เฮ็ดง่ายๆเฮ็ดง่ายๆคักอยู่เลยครับนี่ เรียบง่ายพี่น้องแต่ว่าดูดี เก๋ไก๋ ผมก็นึกเห็นตอนผมไปเฮ็ดงานอยู่อเมริกาแล้วครับนี่เป็นสไตล์คาวบอยนะครับ นี่คือ ผ้าของฮอดหน้าบาร์เพิ่นครับ อันนี้เป็นเจ้าของเพิ่นครับ สวัสดีครับนี่ครับคือเจ้าของเพิ่นเพิ่นว่าเจ้าของเพิ่นเพิ่นอยากอายกล้องเพิ่นบ่อยากให้นี่ปานใดครับ แต่ว่าก็แนะนำได้เพิ่นนะผมก็นั่งคุยกับเพิ่นสักพักหนึงแล้วครับ เนี่ยเป็นกาแฟกาแฟสไตล์คาวบอยเฮานี่ครับ เฮ็ดดีครับอยู่อำเภอสว่างเอ้ยบ่แม่นอำเภอสว่างอำเภอส่องดาวเฮาครับ เนี่ย พามาเบิ่งรอบๆนะพี่น้องเนาะ เจ้าของเพิ่นใจดีครับเพิ่นก็แนะนำเว้าดี เพิ่นมาเฮ็ดกับแฟนเพิ่นสองคนนี่พี่น้องยาบาเอาไม้เก่าๆได้พี่น้องได้เบิ่งแน่ บ่ได้ บ่ได้เอาแบบหรูหราอย่างนะครับแต่ว่าดูดี นี่ครับผมก็สั่งกาแฟไปแล้วกินไปแล้วครับ กาแฟนี่ก็ถือคักเด้อพี่น้องเด้อ แก้วละสามสิบห้าบาทโอ้ยหาซื้อได้เนาะแต่เข้าไปในสว่างนี่ก็บ่ได้แล้วครับอเมซอน เนี่ยครับสไตล์หน้าบาร์ ตกแต่งแบบเรียบง่ายครับแต่ดูดี เนี่ยครับ สวยงาม นี่ครับเบิ่งการตกแต่งร้านเพิ่นเนาะครับเนาะ นี่ครับ สไตล์สไตล์คาวบอยแท้ๆเด้ครับนี่ ผมเข้ามาผมว่านั้นเจ้าของเป็นฝรั่งนะครับนี่ นึกว่าเป็นฝรั่งมาทำ ที่ไหนได้บ่แม่นครับเป็นคนไทยเรานี่แหละ เนี่ยครับ มุมนี้ด้านหลังเบื้องด้านหลังเนาะครับ สวยงามสวยงามตามท้องเรื่องเพิ่นไปเฮ็ดเป็นฟาร์มครับเนี่ยเบิ่งดูพี่น้อง โอ้ยเขาทาเด้อผู้ใด ผ่านไปผ่านมาก็แวะเข้ามาเบิ่งเลยครับ ช่วงที่เข้าหน้าหนาวก็เพิ่นก็รับ เพิ่นก็รับจองครับ รับจองแล้วก็อ่ารับกางเต็นท์เนาะ นี่ครับ บรรยากาศดีเติบ นี่ครับจะมีห้องห้องจัดลงจัดเลี้ยงน้ำครับ ว่าเป็นห้องจัดเลี้ยงห้องนั่งดนตรีครับเล่นดนตรี ชิวๆครับเนี่ยโอ้เฮ็ดดีเลยครับนี่ ไอเดียเก๋ ใครอยากทำก็ บ่สงวนลิขสิทธิ์นะครับงานพวกนี้มันเป็นงานศิลปะนะครับ เจ้าของเพิ่นว่า เอาเศษไม้เอาไม้ที่ไม้ที่เรามีนะครับทำเองเลย บ่ต้อง บ่ต้องไปหาซื้ออหยังครับมีมีอะไรก็ทำไปนั้นเพิ่นว่า เฮ็ดดีครับ สวยงาม นี่ก็ทางเข้ามาครับเฮ็ดเป็นบันลงบันได บ่ใหญ่เด้พี่น้องน้อยๆน้อยแต่ว่าเก๋ไก๋ครับผม นี่ครับพอดีเพิ่นก็มีลูกค้ามีตัวจองนำผมผมมักแต่หน้าบาร์นี่แหละครับนี่สวยนะเก๋ไก๋ดีโอ้ยว่าเป็นของ ว่าเป็นของฝรั่งครับ ผมเขามานี่ผมตกใจเลยผมทึ่งไอเดีย เฮ็ดดีแท้ผมยังว่าอยู่นะครับ คิดได้ยังไงอะนะประมาณนี้นะครับ ไอเดียเก๋ไก๋ดีครับผม เดี๋ยว จังได เดี๋ยวพาย่างมาเบิ่งทางพี่ครับ ท่ามกลาง ท่ามกลางป่ายางเนาะพี่น้อง ท่ามกลางป่ายางพารา เพิ่นว่าผมสอบถามพี่อันเจ้าของร้านเพิ่นเนาะเพิ่นว่า เอ้าคิดชาวบ้านเพิ่นหัวขวนนะครับตอนมาเฮ็ดที่แรกเนี่ย เพิ่นหัวเราะ มาทำนี่ใครจะมาว่าซั่นเพิ่นว่าโอ้เสาร์อาทิตย์นี่คนหลายเด้อครับนี่ เสาร์อาทิตย์คนหลายว่าส่วนมากเป็นวัยทำงานนะครับมักบรรยากาศแบบ คาวบอยคาวบอยล่ะครับเนี่ยครับ เฮ็ดกะเฮ็ดธรรมดาเด้พี่น้องนี่ เอาเพิ่ง เอาเพิ่งแล้วเพิ่นเพิ่นก็ปล่อย ปล่อยแพะ นี่ครับ สไตล์ฝรั่งเลย แพะอยู่ข้างล่างนะครับ เมื่อก่อนเพิ่นว่าเพิ่นมีแกะมีหยังนำนี่ครับ แบบคลาสสิกเลยพี่น้อง คลาสสิก อันนี้ทางเขานี่ก็สวยงามครับ เดี๋ยวพามาเบื้องด้านนี้ ครับผม นี่ซุ่ม พายางมาเบื้องหมองซุ่มหมองนั่ง ซุ่มจัดเลี้ยงพอนะครับเนาะ เนี่ย เพิ่นก็เฮ็ดง่ายๆเลยครับพี่น้องบ่ได้เฮ็ด นี่เอาบรรยากาศแบบ คาวบอยอีหลีเลยพี่น้องนี่เอาเพิ่นก็เอา เอาจักรยาน จักรยานมาเฮ็ดนะครับ เนี่ย เมืองมาพี่น้อง ผู้ใดอยากมา พาลูกมาเต่ามานั่งนี่นะครับซุ่มมันก็เฮ็ดง่ายๆพี่น้องเฮ็ดแบบ เล่นๆมีมงมีมานะครับ นี่ครับ กับมีมาปล่อยน้ำมันนี่ล่ะ นี่ครับบรรยากาศ บ่ได้ไงเลยพี่น้องแต่ว่าเออไก่เพิ่นกับปล่อยอยู่นำมันสิล่ะครับนี่ เฮ็ดดีเฮ็ดดี ไอเดียดีครับ ส่วนด้านผู้เนาะครับ ก็เป็นวิว ก็เป็นวิวภูเขาครับ วิวภูเขาทั้ง ภูพานเฮาล่ะครับด้านพุ่นนะครับ สวยสวยสวย นี่ครับถ้าผู้ใดมักบรรยากาศแนวนี้ก็แวะมาเบิ่งนะครับเด้อ อยู่อำเภอสว่างเอ้ยอำเภอไออำเภอสองดาวโอ้ยบ่ผิดอยู่เลยพี่น้องขออภัยหลายๆเนี่ยครับ เดี๋ยวพอเบิ่งทางเขาอีกทีนึงครับ นี่ครับ สไตล์คาวบอยแท้ๆได้เลยพี่น้องนี่ ผมบ่น่าเชื่อว่าเออ มันสิมีแบบร้านจังซี่อยู่ เพิ่นก็เฮ็ดเองผัวเมียเพิ่นสองคนนี่ครับพี่น้อง เนี่ยเฮ็ดเองทำเองจ้างเองเอ้ยบ่ต้องจ้างผู้ใดครับเฮ็ดง่ายๆนี่ก็เป็นโคมไฟนะครับเนาะ ครับผม เพิ่นก็เอารถจักรยาน จักรยานเก่าๆครับมาจอดอยู่นี่ เนี่ยทางเขา สะพานก็บ่ได้เฮ็ดแบบตรงอย่างไรครับแต่ว่า ผมสังเกตว่าเพิ่นเฮ็ดแบบ ใส่จินตนาการนะครับ เพิ่นใส่จินตนาการเฮ็ด บ่ได้ตรงบ่ได้เบี้ยวหยังเพิ่นว่า ถ้าเอาตรงหลายมันมันบ่มีชีวิตชีวาเพิ่นว่าเพิ่นเอาตามแบบ จินตนาการไปแล้วก็เฮ็ด ให้มันมีคดมีเขี้ยวนะครับยังเป็นธรรมชาติว่าซั่น เสียดไปเด้อพี่น้องนี่ สะพานก็ได้ นี่ครับเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดสะพาน ผมมักหลายครับ ขอนไม้ เพิ่นเก่าขอนไม้มาวาง มันก็เก๋ไก๋ครับ ได้บรรยากาศไปอีกแบบหนึ่ง นี่ครับ ป้ายเพิ่นก็ ป้ายเพิ่นก็เฮ็ดดีครับ สวยด้านพุ่นก็สิเป็น แต่มีห้องจัดเลี้ยงก็เฮ็ดได้ครับตรงนั้นด้านนั้นนะครับ นี่ครับ สวยงาม คลาสสิกดีครับ นี่ครับ เดี๋ยว ให้เบิ่งหน้าร้านอีกนึงหาผู้ใดเบิ่งแล้ว ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ พยายามเผยแพร่ สิ่งดีๆของภาคอีสานเฮาครับ ไอเดีย ตีแพร่ออกไปว่าเออบ้านเฮามันยังมี ไอเดียดีๆเก๋ๆไกลๆที่เขาเจ้ามาเฮ็ด ที่เขาเจ้ามาเฮ็ดแบบนี้ครับ ก็ถือว่าคลาสสิกดี เนาะครับ ผมก็ พยายามเลาะหาตะเวนเบิ่งล่ะครับ เพื่อที่สิแบบ เอาลงคลิปมาตีแพร่ให้พี่น้องเบิ่ง ว่ามันเป็นจั่งใดเนาะครับเนาะ ว่าบ้านเฮามันมีหยังน่าสนใจหลายอย่างอยู่ครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับ สุดท้ายนี้ก็ให้พี่น้องอยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีนะครับเนาะ ลำลำรวยๆสุผู้ทุกคน ซอยกันตีแพร่เด้อพี่น้องเด้อ อีสานบ้านเฮาไอเดียเฮา ที่แบบนี่ครับเก๋ไกลดีครับผม นี่ครับคลาสสิก คลิปหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ